คนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการอวดตน คนโง่ชอบอวดตัว เขาจึงได้รับความหมั่นไส้ การต่อต้าน และความเจ็บปวดเป็นรางวัล คนฉลาดชอบถ่อมตัว เขาจึงได้รับความเห็นใจ การดูหมิ่น และความช่วยเหลือเป็นรางวัล คนเจ้าปัญญาย่อมมั่นใจตน แต่ไม่นิยมแสดงตัว ไม่ยกตน และไม่ถ่อมตัว แต่บริหารสัมพันธภาพเพียงเพื่อผล วางตนและสำแดงบทบาทตามหน้าที่ เขาจึงได้รับความเคารพและความเชื่อถือเป็นรางวัล เมื่อทราบพฤติของคนโง่ คนฉลาด และคนเจ้าปัญญาแล้ว จงประเมินดูว่าตนอยู่ในจำพวกไหน จากนั้นจงตั้งใจลดความโง่ เพิ่มความฉลาดในตนให้มากขึ้น และพัฒนาความฉลาดสู่ความเจ้าปัญญาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป